สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น guest อีกแล้วนะคะ
เสียงตอแหลมาก
เออ กับรายการอ่าเขามีชื่อรายการของเขาแล้วนะคะ คือเดินไปเรื่อยนั่นเองนะคะ
ใช่ ซึ่งรายการนี้ก็คือ คอนเซปต์ก็คือเดินไปเรื่อย
แล้วเดินไปเรื่อยจริง
ถ่ายไปเรื่อย
ถูก
ตัดไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ทำอะไรไปเรื่อยๆ คนดู
ก็ไปเรื่อย
ก็ดูไปเรื่อย กูจะว่า คือตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เราอยู่กันที่ห้างเปิดใหม่ย่านสีลมนั่นเองนะคะอ่ะคนคงจะงงกันนะคะว่าเป็นย่านห้างนี้นะคะ ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณโบนะคะเป็นคนพูดนั่นเอง
ซึ่งห้างนี้มีชื่อว่าห้าง Dusit Thani Central Park นะครับ ซึ่งถูกหรือเปล่าไม่รู้ keyword คือดุสิตธานี
เปิดวันนี้วันแรกนะคะ คนเยอะมาก
ใช่ถูกเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปขึ้น ไปขึ้น
แอร์เย็นฉ่ำนะคะทุกคน
ไปขึ้น <laughs> นึก กูไปขึ้นอย่างเดียวเลยเออขึ้นไปเลื่อนถูก
เอ้ยบันไดเลื่อนนะคะ
นี่แหละขอตัวไปขึ้นไปเลื่อนก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้เราจะเจอดารากี่คนนะคะทุกคน
ใช
หนึ่งคนเจอแล้วสองคน
่ โอ้ย ดาราช่องไหนอ่ะ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กำลังขึ้นลิฟต์ไปที่สวน
บันไดเลื่อนค่ะบันไดเลื่อน
อ๋อ ขึ้นไปเรื่อย
ลิฟต์แก้วลิฟต์ใส่เวอร์
คือคือบ้านนอกเข้ากรุงไง คือเข้าใจปะ
มาถึงสวนแล้วนะ
คือตอนนี้กำลังไปสวนดุสิตอรุณนะ
สวน
ดุสิตอะไรปากๆสักอย่างคือชื่อยาวมาก แต่ว่าสวนสวย สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบท Boatabolisms นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมากันที่ Dusit Central Park นะครับ ซึ่งเป็นห้างเปิดใหม่ใจกลางเมืองกลางสีลม สีลม โอ้ my god ที่มีทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที คือตอนนี้เราอยู่กันที่บนแบบสวนลอยฟ้าใช่ปะ ซึ่งเขาเคลมว่ามันใหญ่ที่สุด เพราะว่ามีขนาดทั้งหมดเจ็ดไร่ โอ้ my god เจ็ดไร่ คือ <laughs> ตื่นเต้นไปปะ คือบรรยากาศดีมาก แต่ว่าแดดแรงไปหน่อย ก็ไม่หน่อยแรงเลยแหละ คืออยากจะบอกทุกคนว่าบรรยากาศมันดีมาก feel เหมือนแบบเดินอยู่ในสวนที่สิงคโปร์ ซึ่งถามว่าเคยไปสิงคโปร์หรือเปล่า <laughs> บอกเลยว่าไม่ แต่ว่ามันให้ feel นั้น เฮ้ย รู้ได้ไง อ๋อ ดูจากอินเทอร์เน็ตจ้า คือแต่แสงมันสวยนะ แล้วแบบถ่ายด้วย DJI Osmo Pocket ก็คือยิ่งสวยกว่าเดิม ค่อนข้างที่จะเลิศเลยแหละทุกคน นอกจากที่จะมีสวนแล้วตรงนี้เขามีแบบลานกิจกรรมเป็นแบบ layer ไว้ให้คนนั่งใช่ปะแล้วก็มีแบบ พื้นที่ว่างๆอยู่ตรงนี้คือดีมาก คือตาตอนนี้ล็อกแรกมากเพราะว่าคนเยอะ ก็เลยแบบพยายามที่จะไม่เดินชนคนนะ คือ ดีอะบรรยากาศดี แต่ว่าถ้าแบบเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราว่ามันน่าจะแบบ work กว่านี้ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนไปหน่อย
อุ้ยเขามีแบบศาสตร์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอ รางวัลที่หนึ่งกับตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน แล้วขอจริงด้วยเออฝากไหม
เอา <laughs> ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ ไปขอ ไปขอ ขอพร งงมาก อยู่ๆก็มาขอพร ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้างแล้วนะครับทุกคน คือตอนนี้คนเยอะมาก แบบว่าเยอะ แล้วก็มีร้านที่เปิดแล้วบางร้าน แล้วบางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็มีของน่ากินที่แบบ เยอะมากเลยอ่ะ เออ แล้วก็มีวิ มีโซนสนามเด็กเล่นสำหรับใครที่มีลูก แต่เราไม่มี เราเล่นได้ไหม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ ก็อาจจะยังนะ คือนี้มีแบบสนามเด็กเล่นให้แบบน้องๆมาเล่นกันได้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินสำรวจร้านอาหารนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารชั้นบน แต่เมื่อกี้แอบเห็นว่าชั้นล่างอ่ะก็มีร้านอาหารเหมือนกัน เดินผ่านร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ ร้านอะไรไม่รู้แต่แบบคนเยอะมากไม่รู้จัก ส่วนข้างหน้าใหม่ก็เป็นร้านที่เราอยากมากินมาก คือไม่ได้กินสักทีก็คือร้านคัตสึมิโนริ ซึ่ง เมื่อกี้กดดูคิวในแอป คิว คิว ใช่ปะแปดร้อย แปดร้อยคิว เฮ้ยได้กินวันไหนอะเดือนหน้าปะ คือทุกเฟสเปิดครบพอดีกูยังไม่ได้กินเลยมั้ง ทำไม คนเยอะขนาดนี้ คือคนรอเต็มหน้าร้านแล้วก็แบบในคิวอีกประมาณแปดร้อยกว่าคิว คือไม่ได้กินละน้อยอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้าน Pop Mart แล้วแต่ว่ามันไม่เปิดอะแต่แบบอลังการมาก นี่มีน้องสกอตแพนด้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีน้องมอลลี่อยู่ฝั่งนู้น คือแบบร้านโคตรใหญ่ แสงดีเหมาะกับการถ่ายรูป เอ๊ะ แต่ว่าร้านขายกล่องจุ่ม แต่เหมาะกับการถ่ายรูปงงปะ งง